สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมนาจะมาแนะนำต้นพลูสิบชนิดนะคะ ที่มนาคิดว่าเขามีเสน่ห์มากๆเลย คลิปนี้มันเกิดจากที่เพื่อนๆนะคะ ในเพจทักมาถามว่าที่บ้านมนาเนี่ยปลูกต้นพลูอะไรบ้างนะคะ มันก็เลยทำให้มนาได้ไปรวบรวมนะคะ ต้นพลูมนาปลูกนะคะ จริงๆมันมีมากกว่าสิบชนิดนะ แต่คลิปนี้นะคะ ขอมาแนะนำพลูสิบชนิดนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นพลูที่มนาค่อนข้างที่จะ love love เลยนะคะ แล้วก็ในแต่ละชนิดนั้นนะคะ เขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตนของเขานะคะ จะตรงใจกับเพื่อนๆไหม เดี๋ยวเรามาตามชมกันในคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้นะคะมนาบอกเลยนะว่าเป็นต้นที่มนาเนี่ยปลื้มมากๆ หลงไหลในเสน่ห์ของเขามากๆเลยนะคะ เขาก็คือน้องพลูลงยานะ พลูลงยานะคะ เขาเป็นเถาไม้เลื้อยขนาดเล็กนะคะ อายุของเขาเนี่ยก็คือมีอายุยืนหลายๆปีเลย ลำต้นของเขานะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าลำต้นของเขาจะมีสีน้ำตาลออกแดงนะคะ แล้วก็รากเนี่ยเขาจะออกตามข้อเห็นไหมคะ รากเขาก็มีออกตามข้อนะคะ ส่วนใบเขาจะมีลักษณะเป็นรูปหัวใจสีเขียวเข้ม ปนลายสีชมพู เนี่ยค่ะ ใบเขาค่อนข้างที่จะเป็นมันเงาเลยนะคะ แผ่นใบเขาก็จะบางๆ สามารถมองเห็นเส้นใบได้ชัดเจนนะคะ เลี้ยงง่ายมากๆ ดูแลไม่ยากนะคะ ขยายพันธุ์ก็ด้วยวิธีการปักกิ่งนะ นี่ มันจะมีบางใบนะคะที่เขาจะมีสีเทานะคะ อันนี้ อันนี้ลักษณะใบเขาจะเป็นสีชมพู แต่ก็มีบางใบนะคะที่เขาจะเป็นใบสี ออกเป็นสีเงินเงินนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเนี้ยจะออกเป็นลักษณะใบสีเงิน มันเลยทำให้มนารู้สึกว่าต้นเนี้ยเขาเป็นต้นที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มากๆเลย มนาชอบต้นนี้มากๆเลย ก็เลยจัดเป็นอันดับหนึ่งของต้นพลูที่มนาเลิฟเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นถัดไปกันเลยนะ มาดูต้นพลูต้นที่สองกันนะคะ ต้นพลูต้นนี้นะคะ เขาชื่อว่าพลูปีกนกนะคะ ต้นนี้เนี่ยมันก็ปลื้มเป็นอันดับสองนะคะ รองลงมาจากต้นพลูลงยาเมื่อสักครู่นี้นะคะ พลูปีกนกนะคะ หรือว่าบางคนจะเรียกว่าพลูระเบิดนะคะ เขาจะอยู่ในพืชในวงเดียวกับมอนสเตอร่านะ ลักษณะใบเขาจะเป็นคลื่นๆนะคะ เป็นคลื่นแล้วก็มีความ เอ่อ เป็นรอยย่น เห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นความเป็นรอยย่นเขาไหม ใบลักษณะเขาจะมีความหนานะคะ แล้วก็มีความเงา จะมีสีเขียวเข้มนะคะ แต่ว่าเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นบางกิ่งที่เขาจะมีใบสีออกเหลืองๆเนี่ยก็คือน้องเนี่ยไม่ค่อยจะได้โดนแสงเท่าไหร่นะคะ มะนาวเลี้ยงในที่ร่มเกินไป แล้วก็อาจจะถูก เออมันจะมีบางช่วงที่ให้น้ำเขาเยอะเกินไปอะค่ะ ไม้ประเภทนี้นะเขาชอบน้ำปานกลางนะคะ น้ำปานกลาง แล้วก็ไม่ชอบแฉะนะคะ เลี้ยงในบ้านในอาคารได้นะ จะสังเกตนะคะว่าบางกิ่งเนี่ยเขาจะมีใบสีเขียวเข้มเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะ อย่างกิ่งเนี้ยเขาก็จะมีใบสีเขียวเข้มเลย เนี่ยค่ะ ลักษณะของพลูปีกนก เขาค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เลี้ยงง่ายมาก แล้วก็เนี่ยออกยอดเก่ง เป็นไม้เลี้ยงเป็นไม้เลื้อยได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกพลูหนึ่งนะคะที่มะนาปลื้ม ไม่น้อยไปกว่าพลูลงยาเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลูต่อไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ต้นที่สามนะคะ ต้นที่สามก็คือพลูสนิม พลูสนิมนะคะ หรือว่าพลูกำมะหยี่นะ เป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์มากๆเลย เห็นไหมคะ ใบของเขาเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจนะ หน้าใบเขาจะมีสีเขียวนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเขาเนี่ย ถ้าสัมผัสดีๆแล้วเนี่ย ที่เขาเรียกว่าพลูกำมะหยี่เนี่ย คือเขาจะมีความเป็นเนื้อกำมะหยี่ที่ใบด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังใบเนี่ย เขาก็จะเป็นสีออกแดงๆ เป็นเขียวอมแดงอะค่ะ ก้านก็จะมีความเป็นสีเขียวบ้าง สีแดงบ้าง เห็นไหมคะ ถ้าสมมุติว่าต้นน่ะมีความแข็งแรงมากๆนะ รากอากาศเขาค่อนข้างจะยาวมากๆเลยอะค่ะ เนี่ยสังเกตจากกิ่งนี้นะ เราจะเห็นรากอากาศที่เขาแบบยาว เพื่อนๆอาจจะได้เคยชมคลิปที่มะนาขยายพันธุ์ต้นพลูกำมะหยี่ไปบ้างแล้วนะคะ ต้นนี้เขาจะเลี้ยงง่ายมากเลย แล้วก็เรารดน้ำนะคะ วันเว้นวันได้นะ รดน้ำวันเว้นวัน แต่ว่าวันไหนที่ไม่ได้รดน้ำเนี่ย มะนาก็จะใช้สเปรย์นะคะ มาฉีดพ่นที่ใบให้ความชุ่มชื้นเขานะคะ ถ้าเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอเนี่ยบอกเลยว่าใบน้องอะสวยมากๆเลย จริง ต้นเนี้ยปลื้ม เป็นต้นที่ปลื้ม อีกต้นหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นพลูชนิดที่สี่กันเลยนะจ๊ะ ต้นที่สี่นะคะ ต้นนี้ก็คือพลูบราซิลนะคะ พลูบราซิลหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าพลูเรือนแก้วนะคะ เขาอยู่ในตระกูลฟิโลเดนดอนนะ เป็นไม้เลื้อยขนาดเล็กนะคะ ใบเขาจะเป็นทรงเป็นรูปหัวใจอีกเหมือนกัน นี่เพื่อนๆดูว่าตัวใบอะค่ะ เขาจะมีความเป็นรูปหัวใจ คล้ายๆกับพลูกำมะหยี่เมื่อสักครู่นี้เลย ใบเขาจะมีความเฉพาะของเขาอะนะคะ ใบเขาจะเป็นรูปหัวใจนะคะ มีสีเขียวอ่อนปนเหลือง สีของใบเขาอะค่ะ เขาจะคล้ายสีธงชาติของบราซิลนะ ก็เลยได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าพลูบราซิลนะคะ พลูบราซิลเป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ปลูกง่าย ดูแลไม่ยาก โตได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในดินนะ เพื่อนๆสามารถตัดแยกนะคะ กิ่งของเขาเอาไปจะปักชำในน้ำได้ หรือว่าจะเอาไปลงดินก็ได้นะคะมะนามีคลิปแนะนำการปลูกต้นพลูบราซิลไปแล้วนะ เพื่อนๆลองไปตามชมในคลิปของมะนาได้นะจ๊ะ ต้นพลูบราซิลเนี่ยเขาชอบน้ำปานกลาง อยู่ในที่ร่มรำไร เขาจะให้ใบสีสวยมากๆเลย เนี่ยค่ะ ใบสีธงบราซิลเลย เลี้ยงในบ้านได้นะ เลี้ยงในอาคารได้ แต่ถ้ามี แต่ก็ควรจะให้มีแสง ได้รับแสงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพลูบราซิลนะคะ ไปดูต้นถัดไปเลยค่ะ ต้นต่อมานะคะ ต้นนี้นะคะก็คือพลูใบเงินนะคะ เขาจัดเป็นไม้เลื้อยนะคะ ที่มีรากออกตามข้อนะคะ เขาจะชอบเกาะไปตามผิวดินหรือว่าเกาะพันหลักนะคะ นี่ถ้าเลี้ยงแล้วมีแบบว่าต้นไม้เป็นตัวยึดด้วยบอกได้เลยว่าไปเรื่อยเปื่อยมากๆเลยนะคะ ใบเขาจะเป็นใบรียาว ใบด้านบนเขาจะเป็นสีเทาเงิน เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีลักษณะออกเป็นสีเทาออกไปเป็นประมาณสีเทาเงินเงินนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับใส่แจกันได้นะ ปลูกในกระถางก็ได้ ก็คือเขาสามารถเลี้ยงได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในดินนะคะ เพื่อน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 บางคนนะคะ กังวลว่าหรือว่ามีบางคนที่ถามมาว่าต้นไม้ที่บ้านเวลาเลี้ยงไม่เห็นเหมือนต้นที่มะนาเลี้ยงเลย จริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้ที่เราเลี้ยงเนี่ยมันเป็นต้นไม้จริง มันไม่ใช่ต้นไม้ปลอม โอกาสที่เขาจะต้องมีความแบบว่า สุขีไปบ้าง หรือว่ามีความแบบเนี่ยค่ะ มะนาวก็มีเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เป็นใบจุดบ้าง เป็นใบเหี่ยวบ้าง เป็นใบเหลืองบ้างเนี่ย มันเป็นปกติของการเลี้ยงต้นไม้นะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะ สำหรับต้นพลูใบเงินเนี่ย เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายมาก ก็คือว่าชอบในดินที่ชื้น แต่ว่าไม่ชอบประเภทขังแฉะ แล้วก็รดน้ำวันละครั้งก็พอนะคะ ไม่ชอบแสงแดดจัด ชอบอากาศที่ถ่ายเท แล้วก็ที่ร่มรำไรนะ เขาจะแบบ เขาจะเติบโตได้ดีมากเลย ก็จะสังเกตเห็นว่าใบเขาก็จะเลื้อยยาวตลอด อันนี้เขาก็เลื้อยขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหม เลื้อยขึ้นไปบนระแนงข้างบนแล้ว ไปเรื่อยอ่ะต้นเนี้ย เลื้อยเก่ง ก็ถือว่าเป็นพลูอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีเสน่ห์แล้วก็เลี้ยงง่ายมาก ขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วย ยังไงก็เพื่อนๆลองหามาเลี้ยงดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นพลูถัดไปกันนะจ๊ะ ต้นนี้นะคะก็คือต้นพลูแนบอุรานะคะ หรือบางคนจะเรียกพลูหัวใจแนบ หรือว่าพลูซิลเวอร์นะคะ บางทีมะนาก็สับสนในชื่อเขาเหมือนกันนะ มะนาก็ไม่แน่ใจว่ามะนาเรียกชื่อเขาถูกหรือเปล่านะคะ เขาเป็นประเภทสกินดับซัสอะค่ะ แต่ว่ามันจะมีหลายประเภทของของชนิดของเขามากๆเลย แล้วใบเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ ถ้ามะนาเรียกชื่อผิดหรืออะไรยังไงเนี่ย ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วถ้าใครรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ย แนะนำมะนาได้นะ ต้นนี้นะคะ มะนาจัดว่าเป็นไม้เลื้อยขนาดเล็กนะคะ ต้นเขามีลักษณะทรงกลม ตัวลำต้นนะคะ มีรากอากาศออกตามข้อ ก็คือเหมือนพลูทั่วๆไปอะนะคะ เขาจะมีรากอากาศออกตามข้อแบบนี้นะ แล้วก็ใบเขาจะมีทรงเป็นรูปหัวใจเหมือนกัน แต่หัวใจของเขาก็อาจจะไม่ได้แบบว่าหัวใจสวยงาม เขาก็จะมีความเป็นหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงเลยนะคะ ใบของเขาเนี่ยจะมีสีเขียวอมเทา หรือบางทีก็จะมีใบสี อาจจะเป็นใบสีเขียวเข้มได้นะคะ ขยายพันธุ์ง่าย ก็คือขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ โตช้าหน่อยนะ แต่ก็ดูแลไม่ยากนะคะ แต่เขาก็จะโตช้านิดนึง ชอบดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดี แต่ว่าก็ต้องน้ำปานกลางนะ ไม่ชอบน้ำขังแฉะเหมือนกัน แล้วก็ต้องการแสงแดดรำไรนะคะ อันนี้มะนาจะเอาเขาแขวนไว้ใต้ตะแกรงต้นไม้นะ คือตรงเนี้ยคือหนึ่งคือเขาได้เขาได้แบบว่ามีอิสระในการอยู่กับกระถางแขวนนะ แล้วก็เขาอยู่ในอากาศที่ถ่ายเทต้นนี้มะนาถือว่าเขางามมากๆเลย อีกต้นหนึ่งนะคะที่มะนาจะให้เพื่อนๆดูในส่วนของพลูแนบอุราอันนี้นะคะ มะนาเลี้ยงแบบนี้ เนี่ยค่ะ มะนาจะเลี้ยงเขาในแก้วแบบนี้นะ แล้วก็เขาก็ให้กิ่งมาแบบเนี้ย ชอบอะ มะนาชอบแบบนี้นะคะ เขาก็มีความสวยไปอีกแบบนึงนะ ถ้าดูดีๆแล้วเขาก็แบบ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เลี้ยงแบบนี้ก็ได้นะ เขาก็จะให้ความเป็นกระเช้ากระเช้าอ่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพลูที่มีเสน่ห์ แล้วก็มะนาก็หลงไหลเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือพลูผู้แนบอุลา ไป เราไปดูพลูถัดไปกันเลยจ้า พลูชนิดนี้นะคะ ก็คือพลูงาช้างค่ะ พลูงาช้างนะคะ อยู่ในตระกูลอีพินะ เป็นอีกต้นนะคะ ที่สีสันของใบนะ เขามีความน่ารักมากๆเลย มีสีเขียว แกมสีขาว ลักษณะใบเขาจะเล็กกว่าพลูทั่วๆไปนะคะ แล้วก็เขาโตค่อนข้างช้านะ ไม่ชอบแดดจัดเลย เลี้ยงในบ้านในอาคารได้ดีนะคะ สำหรับต้นพลูงาช้างนะ สามารถรดน้ำได้ สองถึงสาม วันครั้งนะคะ รากอากาศเนี่ยจะเดินช้ากว่าพลูชนิดอื่น แต่ถ้าเขาสมบูรณ์ดีนะ เขาจะเลื้อยอะ ใบเขาจะเลื้อยอะค่ะ แล้วก็จะน่ารัก แล้วก็น่าเลี้ยงมากๆเลย จริงๆมะนาเลี้ยงไว้กระถางใหญ่นะคะ เขาอยู่ตรงในสวน แล้วก็เขาก็จะมีแบบว่าความระยะของ ของเถาเขาอะค่ะ เป็นอีกพลูหนึ่งนะคะ ที่มีความน่ารักแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยสำหรับพลูงาช้างนะคะ เพื่อนๆที่ชอบนะคะ ลองหามาเลี้ยงดูนะ ราคาก็ไม่แรงมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนใบอะค่ะ ใบเขาจะมีความด่าง ถ้าคนชอบไม้ด่างเนี่ย ก็เอาเขามาอยู่เลี้ยงกับกลุ่มไม้ด่างได้เลยนะคะ อันนี้คือพลูงาช้างจ้ะ ลำดับถัดมานะคะ อีกชนิดหนึ่งก็คือพลูราชินีหินอ่อนนะคะ พลูราชินีหินอ่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นไม้เลื้อยเนื้ออ่อนขนาดเล็กนะคะ อายุหลายปีเลยทีเดียว เวลาเราเลี้ยงให้เขาแบบว่าลากเลื้อยไว้พันไปกับหลักไม้หรือว่ากับต้นไม้เนี่ยใบเขาก็จะใหญ่โตกว่านี้นะคะ กิ่งก้านของเขาจะออกสีเขียวแล้วก็มีขีดอ่อนๆตามแนวเส้น มันก็จะเนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็นใบทรงรูปไข่นะ เนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็นทรงรูปไข่ ลายใบเขาก็จะมีความคล้ายๆลายหินอ่อนนะ สีเขียวเนี่ยมันมีมาพร้อมกับความด่างเขาเลยนะคะ ต้นพลูหินอ่อนหรือว่าราชินีหินอ่อนนะคะ เขามีใบเรียบหนาอวบน้ำเล็กน้อยนะ แล้วก็ใบเขาจะเป็นทรงไข่ ทรงรูปไข่อะ ใบเขาสีเขียวเนี่ยมันจะมีลายด่างสีขาวนวลๆเนี่ยสลับอยู่ในเนื้อใบนะ เขาจะมีความเป็นเฉพาะของเขาเลยอะค่ะ สำหรับราชินีหินอ่อนเนี่ย ใบเขาจะสวยมากแล้วก็ดูแลไม่ยาก โตเร็วมากๆเลย ทนด้วย นิยมด้วยการปักชำนะคะ ชอบขึ้นในดินที่มีความร่วนซุย ต้องการความชื้นสูง อันนี้มะนาวเลี้ยงในแก้วนะ แล้วก็ชอบที่แบบว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำมากๆเลยอะค่ะ เลี้ยงในน้ำได้นะ ต้องการแสงแดดปานกลางหรือว่าร่มลำไรนะคะ ต้นนี้จะไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะ เลี้ยงง่าย แต่อย่าให้ขาดน้ำนะคะ ถ้าขาดน้ำเนี่ย ใบเขาจะไม่ค่อยสดชื่น แล้วก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์เลยทีเดียวสำหรับราชินีหินอ่อนนะคะ ต้นพลูชนิดนี้นะคะ คือพลูลงยาใต้ มะนาวไม่แน่ใจว่าเขาจะมีชื่ออื่นๆอีกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนที่มะนาวซื้อมาเนี่ย เอ่อ คนขายเขาบอกว่าเขาเรียกว่าพลูลงยาใต้นะคะ เขามีลักษณะนะคะ คล้ายๆกับพลูที่เราใช้กินหมากอะ ดูลักษณะใบอะค่ะ เขาจะคล้ายคล้ายกับใบที่กินหมากเลยนะ แต่ว่ากลิ่นเออไม่ใช่แค่ใบอย่างเดียวนะ กลิ่นของเขาอะค่ะ เขาจะมีความฉุน กลิ่นฉุนคล้ายๆใบหมากด้วยนะ แต่เสน่ห์ของเขาเนี่ยอยู่ตรงใบนะ ใบเขาจะมีสี คือสีเขาในใบเนี่ย อย่างอันเนี้ยค่ะ ใบเขาจะเป็นสีชมพูใช่ไหม แต่ว่าเส้นใบเนี่ยเขาจะเป็นสีเขียว ขอบใบเขาก็จะเป็นสีเขียว มันจะตัดกับสีของใบอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นปูเป็น คือจริงๆอะเขาเป็นพลูที่เลี้ยงค่อนข้างจะ จะว่ายากก็ไม่ยากนะ จะว่าง่ายก็ไม่เชิงนะคะ เขาชอบอยู่ในที่ชื้นนะคะ แต่ว่าไม่ชอบน้ำขัง มะนาวเลี้ยงต้นนี้ไว้ใกล้ๆกับอ่างบัวค่ะ ก็คือว่า เขาจะโตเร็วเลยอะ คือ คือถ้าอยู่ตรงนั้นนะเขาจะโตเร็ว แต่ถ้าอยู่แบบว่าในที่ที่แบบ อากาศแบบแห้งๆอ่ะ เขาจะโตช้ามาก แล้วเขาก็จะไม่ค่อยสวยอะค่ะ อันนี้มะนาแยกมานะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าเขาอยู่ตรงอ่างบัว เขาจะแบบสวยมาก คือไม่ได้อยู่ในอ่างนะ เลี้ยงไว้ข้างๆอ่างอะค่ะ เขาก็จะได้ความชื้นของอ่าง แล้วก็ได้ความชื้นของอากาศตรงนั้นนะคะ มันก็ทำให้เขาเติบโตสวยงาม อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของพลูลงยาใต้นะ สวยเนาะ ไปดูพลูลำดับสุดท้ายกันเลยจ้า อันนี้เป็นพลูชนิดสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะ พลูอินโดนะคะ หรือว่าพลูแดงอินโดนะ พลูชนิดนี้นะคะ เขามีถิ่นกำเนิดที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ เขาเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีนะ ลำต้นเนี่ยเขาก็จะทอดเลื้อยยาวนะ แต่ว่ามะนาก็เอาหาไม้อะค่ะมาทำหลักไว้ให้เขาเกาะเลื้อยไปนะ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าดูแลยากเอาใจยากมากๆเลย ใบเขามีลักษณะเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะ มีรากสั้นๆตามข้อปล้อง รากจะไม่ค่อยยาวมากนัก จริงๆแล้วเนี่ยต้นนี้บอกเลยว่าสำหรับมะนาวแล้วเป็นต้นที่เลี้ยงยากมาก แต่ว่าเขาสวยนะ ด้านบนใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้ม เนี่ยค่ะ แต่ว่าด้านหลังใบ เขาจะเป็นสีแดง แบบนี้ ก็คือเป็นสีแดงม่วงแบบนี้นะคะ ก้านใบเขาก็จะมีสีเขียวปนแดง อันนี้จริงๆแล้วมันมีอีกต้นหนึ่งนะ ที่ว่าเขาแข็งแรงกว่านี้ แต่ว่ามันอยู่ที่เดียวกับไอ้เจ้าพลูลงยาใต้อะแหละ มะนาวเอาไว้ที่เดียวกันให้เขาได้รับความชื้นเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นไหมว่าข้างหลังใบอะค่ะ เขาจะเป็นสีแดง นี่ อันนี้ก็จะมีความอ่อนแอไปบ้าง เนี่ย เขาก็ไม่ใช่ว่าดูแลง่ายนะ มะนาวว่าเอาใจยากเหมือนกัน แต่ว่าเขาชอบ เลี้ยงในน้ำอ่ะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ อยู่ในน้ำรากเขาจะออกดีมากๆเลย มะนาวเคยตัด เอ่อ ยอดเขาอะค่ะ แล้วก็ไปใส่ไว้ในอ่างบัวนะ แบบใส่ทิ้งไว้เลยอะ เขาก็ให้รากดีนะคะ รากเขาก็ยาวดีแหละ แต่อันเนี้ยลองเอามาใส่กระถาง แล้วก็ปักไม้ให้เขาเลื้อยดูว่าเขาจะ มีความเจริญเติบโตสวยงามแค่ไหน แต่ก็จะลองดูว่า จะรอดไหมนะ บอกเลยนะคะ พลูอินโดสำหรับมะนาวเนี่ย มะนาวถือว่าเป็นต้นไม้ ประเภทพลูที่ มะนาวว่าเลี้ยงยากสำหรับมะนาวนะ แต่สำหรับเพื่อนๆอาจจะเลี้ยงง่ายก็ได้นะ ถ้าใครมีวิธีที่เลี้ยงพลูลง เอ่อ พลูอินโดง่ายๆนะคะ แนะนำมะนาวหน่อย มะนาวบอกบอกเลยว่าน้องเลี้ยงยากมาก ก็อันนี้ก็ครบแล้วนะคะสำหรับพลูสิบชนิดสำหรับคลิปนี้นะคะ สิบต้นพลูนะคะ ทั้งหมดที่มะนามาแนะนำในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากใครมีคำแนะนำนะคะ รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะจ๊ะ หรือว่าจะไปแวะทักทายกันที่เพจ MaaNa Plants หรือว่า Instagram MaaNa Plants ก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้มะนาไปแล้วนะ สวัสดีจ้า